หลังจากที่มีรายงานว่ากองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนบิตคอยน์ในสหรัฐได้มีรายงานถึงกระแสเงินไหลเข้าติดลบเกือบ 438.4 ล้านดอลลาร์ในช่วงของวันจันทร์ซึ่งได้สิ้นสุดในช่วงของ 5 วันที่มีกระแสเงินไหลเข้าสุทธิเกือบ 3.4 พันล้านดอลลาร์ โดยทาง ETF ของ Bitcoin จำนวน 7 แห่งได้บันทึกการไหลออกสุทธิในช่วงของวันจันทร์ซึ่งนำโดย BITB ของทาง Bitwise ซึ่งมีการไหลออกมากกว่า 280 ล้านดอลลาร์ตามข้อมูลจากทาง Social Volume ตามมาด้วยทาง GBTC ของทาง Grayscale ที่มีรายงานเงินไหลออกมากกว่า 158.2 ล้านดอลลาร์ตามด้วย FBTC ของทาง Fidelity ที่มีเงินไหลออกสุทธิอยู่ที่ 134.7 ล้านดอลลาร์ในขณะที่ทาง BRKB ของทาง ARK และทาง 20 Share ได้มีเงินไหลออกอยู่ที่ 110.9 ล้านดอลลาร์โดยกองทุน spot Bitcoin จากทาง Invesco Valkyrie และ VanEck ยังคงรายงานเงินไหลออกติดลบในวันนี้ด้วยเช่นกัน โดยมีกองทุน ETF ซื้อขาย Bitcoin เพียง 2 กองทุนเท่านั้นที่มีกระแสเงินไหลเข้าในเชิงบวก โดย IBIT ของทาง BlackRock ซึ่งเป็นกองทุน ETF ที่มีการซื้อขาย Bitcoin ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีกระแสเงินไหลเข้ารวมอยู่ที่ 31,600 ล้านดอลลาร์ มีกระแสเงินไหลเข้าสุทธิอยู่ที่ 267.8 ล้านดอลลาร์ ในส่วนของ Mini Bitcoin Trust ของทาง Grayscale โดยรายงานดังกล่าวยังคงรายงานถึงกระแสเงินไหลเข้าเพียงเล็กน้อยที่ 424,660 ดอลลาร์ด้วยเช่นกัน โดยในช่วงของวันจันทร์ที่ผ่านมากองทุน ETF ของ Bitcoin จำนวน 12 กองทุน มีการซื้อขายรวมมูลค่าอยู่ที่ 5.6 พันล้านดอลลาร์ ได้เห็นตัวเลขเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยจาก 5.4 พันล้านดอลลาร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยกระแสเงินไหลเข้าสุทธิรวมทั้งหมดอยู่ที่ 30.4 พันล้านดอลลาร์ กองทุนเหล่านี้ยังคงมีทรัพย์สินสุทธิรวมกันมูลค่าอยู่ที่ 102.2 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็นประมาณ 5.4% ของมูลค่าตลาดบิตคอยน์ทั้งหมดในขณะเดียวกันราคาของบิตคอยน์ยังคงได้เห็นการปรับตัวลดลงมาบ้างในสัปดาห์นี้ โดยได้ร่วงลงมาอยู่ที่โซนระดับราคาประมาณ 94,500 ดอลลาร์ หลังจากที่พุ่งขึ้นไปแตะระดับสูงสุด All Time High เกือบ 100,000 ดอลลาร์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยร่วงลงมา 3.55% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยในขณะที่เขียนณขณะนี้ราคาของบิตคอยน์ยังคงมองเห็นการถูกเทขายโดย ETF Spot Ethereum ในสหรัฐยังคงมีรายงานถึงเม็ดเงินที่ไหลเข้าเพียงเล็กน้อยที่ 2.8 ล้านดอลลาร์ ในช่วงของวันจันทร์กองทุน 3 กองจากทาง Bitwise Fidelity และ VanEck มีเงินไหลเข้าสุทธิในขณะที่กองทุน 20 Share และ ETF 2 กองทุนจากทาง Grayscale มีรายงานเงินไหลออกสุทธิโดยปริมาณการซื้อขายรวมของกองทุนอีเทอร์ทั้ง 9 กองทุน เพิ่มขึ้นมาเป็น 711.2 ล้านดอลลาร์เมื่อวานนี้จาก 373.9 ล้านดอลลาร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มูลค่ารวมของกระแสเงินสะสมอยู่ที่ 109 ล้านดอลลาร์สหรัฐ